ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะในค่ำคืนนี้เนาะโอ้โห มาทีนะคะก็นะคะเลย midnight นะตอนนี้0นะคะ.01 น.โอเคไหม อ่ะ ก็ถือว่านะคะวันนี้ของขวัญของเราน่าสนใจมากๆๆๆนะคะ ก็เป็นเรื่องราว ที่ตอกย้ำนิดนึงนะคะเพราะเมื่อวานทำซีรีส์ เรื่องราวแบบนี้ค่ะ เมื่อวานทำซีรีส์นะคะเกี่ยวกับ12วิธีบริหารธุรกิจชีวิต ให้เป็นปีที่ดีที่สุดด้วยตัวคุณคนเดียวนะคะนี่หนึ่งหัวข้อนะคะ แล้วมีเรื่องราวของนะคะเกี่ยวกับ5นะคะจะมี5วิธีกลับมาโฟกัสนะคะในตัวคุณเองนี่ก็มีนะคะและยังมี9นะคะวิธี checklist นะคะการเห็นคุณค่าในตัวเองคือนะคะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการที่คุณจะได้มีนะคะลำดับลำดาในเรื่องราวของการที่จะนำในเรื่องศักยภาพที่อยู่ในตัวคุณเอามาใช้สำหรับการดำเนินชีวิตไปอยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็นใช้คำว่าควรจะเป็นนะคะแล้วก็อยู่ในเส้นทางของการที่ขึ้นอย่างเดียวไม่มีการตกนะคะนี่คือเป็นเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องการขับเคลื่อนพลังงานไปสู่ในแนวทางของการเจริญเติบโตเหมือนกับสิ่งที่ เมล็ดพันธุ์ที่หล่นลงดินนะคะแล้วนะคะเมื่อเมล็ดพันธุ์มันหล่นลงดินแล้วมันหยั่งรากลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีการเติบโตขึ้นไปตามจำนวนปีนะคะที่กิ่งก้านสาขาแตกหน่อแตกใบอะไรต่างๆนี่เป็นความเป็นธรรมชาติหรือเปรียบเหมือนเด็กนะคะที่แรกคลอดสุดท้ายนะคะอยากจะสตาร์ฟขนาดไหนไม่ให้เติบโตยังไงก็ห้ามไม่ได้เพราะนี่คือกฎธรรมชาติที่เกิดแล้วต้องเติบโตแล้วชีวิตเรานะคะเมื่อเติบโตแล้วเนี่ยนะคะมันก็เจริญรุ่งเรืองไปไม่ใช่เดี๋ยวก็ล้มแผะล้มแผะล้มแผะนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวสิ่งที่ความรู้ในอดีตเนี่ยเราไม่มีในองค์ความรู้พวกนี้จึงมีกระบวนการนะคะมากระบวนการในการที่จะขับเคลื่อนพลังงานให้เกิดการเจริญเติบโตเป็นไปตามความเป็นจริงของความเป็นธรรมชาติชีวิตนะอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเมทอที่ทำเมื่อวานนะคะในเรื่องราวของก็เอาไปใส่ลง YouTube ก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้อง YouTube ทั้งหมดทั้งมวลที่นะคะตื่นตัวและขานรับแล้วก็ทำให้ช่องเนี่ยเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด ใช้คำว่าก้าวกระโดดนะคะเพราะว่า ในยุคของพลังงานที่เราใช้ยุคดิจิตอลน่ะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงมีการเติบโตของช่องนะคะและมีเทคนิคในเรื่องของเราการในการที่จะทำให้ เกิดการนะคะ สื่อสารนะคะทำสื่อเพื่อที่จะส่งนะคะสื่อสารไปยังให้ผู้คนให้เกิดความตื่นตัวจากการเปลี่ยนแปลงชีวิตมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็สรุปก็คือว่าเราตื่นรู้กันมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะคะดังนั้นนี่มันเป็นสิทธิ์ของพวกเราโดยแท้ที่ทุกคนต้องตื่นรู้แล้วเมื่อไหร่ที่คุณตื่นรู้คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนะคะผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบแยกชีวิตออกจากความเป็นธรรมชาติไปเพราะธรรมชาติของชีวิตเราคือมันจะต้องอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตทุกขณะนะคะแล้วนำในเรื่องราวขององค์ความรู้ความเป็นธรรมชาติที่เอามาใช้กับชีวิตให้เกิดในสภาวะของความที่ไม่ต้านไม่ฝืนกับธรรมชาติเมื่อคุณใช้ชีวิตนะคะในกลไกของร่างกายใจจิตของคุณเนี่ยไม่ตื่นไม่ฝืนนะคะและไม่ต้านกับธรรมชาติมันไม่มีหรอกค่ะที่ธรรมชาติมันจะหดตัวเข้าใจไหมคะและไม่เติบโตไม่เจริญรุ่งเรืองเพราะอยู่กันมานะคะใครจะอยู่มาถึง100กว่าปีใครอยู่มา90ปี80ปี60ปี70ปีหรือ50กว่าปีเหมือนมันทอจี้อ่ะเราก็เห็นกับตากับตัวเองว่าโลกมันมีวิวัฒนาการเติบโตก้าวขยายและมีสิ่งของต่างๆที่พัฒนาวิวัฒนาการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะสมัยเด็กๆมันทอยจี้เนี่ยต้องเดินไปโรงเรียน นะคะมีจักรยานขี่ก็บุญแล้วเข้าใจไหมคะแล้วทุกวันนี้นะคะไม่มีสภาพของตรงนั้นแล้วนะคะเพราะทุกคนก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์ขับนะคะมันเป็นเรื่องราววิธีของการเติบโตอย่างต่อเนื่องบางบ้านมีรถยนต์มากกว่าจำนวนคนที่อยู่ในบ้าน ดังนั้นมันไม่มีอุดมคติของความว่าแร้นแค้นหรือยากจนแต่อย่างใดมีแต่ขี้เกียจและไม่เข้าใจในเรื่องราวของกลไกความเป็นจริงของชีวิตเท่านั้นเองที่ทำให้เราเนี่ยได้ในสิ่งที่ไม่ได้ อย่างที่เราต้องการและปรารถนาขออภัยถ้าพูดนะคะตรงไปเพราะนี่เป็นเรื่องราวที่มันหอยจี้ก็ต้องนะคะ มาวิเคราะห์นะคะในเรื่องราว จะช่วยให้พวกเราเนี่ยนะคะเกิดการเติบโตและเกิดการออกจากบ่วงของความรู้เก่าๆให้มาสู่ในเรื่องราวของความเป็นจริงและให้ไม่หลอกตัวเองนะคะและสังเกตว่าชีวิตก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะสมัยก่อนนะคะ เขาเรียกว่ามันมีวิวัฒนาการนะวิวัฒนาการแล้วทุกวันนี้แต่ละบ้านแต่ละช่องอ่ะมันก็จะมีข้าวของสิ่งของมากมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็ไม่มีใครที่จะนะคะไม่สามารถที่จะซื้อข้าวของสิ่งของที่มานะคะ มาซื้อกับสิ่งของที่มันมากกว่าเดิมอะนะคะเพราะว่าอาหารการกินสมัยก่อนซูชิมันมีที่ไหนอะอาหารนะคะฟาสต์ฟู้ดอะไรต่างๆนะหรือไม่ก็ร้านรวงรีสอร์ทนะคะหรูหรามาเห่ามันก็มีน้อยกว่านี้เยอะทุกวันนี้ทำไมมีโน่นนั่นนี่เพราะมันเป็นเรื่องราวของการที่มนุษย์เรียนรู้นะคะแล้วรู้เข้าใจว่าทุกอย่างที่ตนเองปรารถนาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการที่จะต้องเรียนรู้และพัฒนามากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะแม้จะมีหลักการหลักกูหรือหลักอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะที่คุณไปเรียนรู้เข้าคอร์สอะไรต่างๆแต่ถ้าคุณไม่ทำเลยไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้เกิดผลอะไรวันนี้จึงเป็นของขวัญที่บอกว่าไม่ว่าจะมีหลักการแค่ไหนถ้าไม่ทำก็จบนะคะคุณก็จะอยู่ในนะคะอยู่ในกระบวนการของการที่รอนะรออะไรของคุณนะอันนั้นก็คือคุณก็เติมไปนะคะแต่บอกได้เลยว่ามาอะไรก็ตามที่คุณ ไม่ลุกขึ้นมานะคะสร้างในสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณเจริญเติบโตเนี่ยนะคะก็ไม่มีใครจะช่วยอะไรคุณได้นะดังนั้นในกระบวนการกลไกมันก็คือว่าคุณรู้เรื่องอะไรรู้เรื่องของการฟัง มีการโฟกัสในชีวิตนะคะเดี๋ยวเราบันทึกชี้ให้ดูนะก็เมื่อวานนี้จะพูดนะคะ5วิธีกลับมารักตนเองรักตัวเองอย่างไรบ้างนะคะก็จะมี5กระบวนการนะคะที่มีรายละเอียดลงไปแล้วเมื่อวานเนาะหรือนะคะจะมีในเรื่องราวดูซิ9เราได้เขียนไว้ไหม นะเดี๋ยวดูให้นะคะก็มี9 checklist นะคะในการที่จะเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยนะคะแล้วเราเนี่ยนะคะไม่ได้เอามาใช้เลยนะคะทั้ง9ขั้น5ขั้นนะคะหรือ12วิธีอะถ้าเกิด12วิธีอย่างกรณี12วิธีบริหารธุรกิจชีวิตให้เป็นปีที่ดีที่สุดด้วยตัวคุณเองถ้าไม่มาใช้เลยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะอ่ะทบทวนในเรื่องราวของตัว12วิธีก็ได้เนาะ12วิธีเนี่ยนะคะในเรื่องราวของการที่จะทำให้ชีวิตในปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดโดยที่คุณไม่ไปเกี่ยวข้องกับใครนะคุณพัฒนากับตัวคุณเองเนี่ยนะคะอันดับแรกก็คือตัดอดีตให้สิ้นซากเนี่ยนะคะถ้าตัดไม่ได้เนี่ยใครจะช่วยอะไรคุณได้นะคะเพราะว่าคุณชอบกินของเก่าอ่ะนะคะก็คือของเก่ามันบูดมันเน่าเนี่ย มันก็คือยังทนกินอีกเหรอเนี่ยนะถ้ากรณีในเรื่องราวของความเป็นอดีตเนี่ยเปรียบเทียบกับอาหารการกินที่แช่ไว้ในตู้เย็นแล้วนานวันเนี่ยนะมันก็กินไม่ได้มันบูดมันเน่าถูกต้องไหมคะดังนั้นสำคัญที่สุดก็ต้องปรุงอาหารใหม่ในปัจจุบันหุงข้าวร้อนๆนะคะทำกับข้าวทันทีแล้วกินทันทีมันจะอร่อยที่สุดโอเคไหม ตัดอดีตให้สิ้นซาก 2จงยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้นะคะก็คือลุกขึ้นมานะคะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็นะคะดูว่าเรามีความสามารถอะไรก็สามารถ create สร้างสรรค์ในสิ่งที่เป็นตัวของเราเองอันนี้ก็คือเลิกยืมจมูกคนอื่นหายใจเนาะ3นะคะรู้จักคอยผลลัพธ์เป็นมีเป้าหมายอะไรต่างๆระหว่างทางที่เป้าหมายยังมาไม่ถึงก็จงนะคะมีในเรื่องราวการรักษาอารมณ์และความคิดที่ดีของตัวเอง 4 เลิกพลังลบเลิกได้ไหมอะแล้วพลังลบคืออะไรบ้างคุณรู้ไหมการดูข่าวลบๆลายๆข่าวไม่ได้เกี่ยวกับตัวคุณเองคุณไปนั่งฟังคนอื่นพ่นในเรื่องราวของนะคะนินทาคนอื่นให้คนอื่นฟังนั่นก็เรียกว่าพลังลบคุณรู้จักไหมอะนะคะดังนั้นในเรื่องราวของการเสพสื่อพลังลบเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องฝึกทักษะในการที่ไม่เอาตัวเองไปอยู่นะคะคนที่ ตั้งกลุ่มนินทาหรือนะคะมีพลังลบไม่เลิกอันนี้คุณก็ต้องจัดการตัวเองเป็นนะคะเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับพลังลบอีกนะคะหนังละครนะคะถ้าเลือกดูหนังก็คงจะควรจะเลือกดูหนังที่มันสามารถจะให้คุณมี create สร้างสรรค์พลังชีวิตของคุณได้เข้าใจไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็นละครมันเทอจี้ก็เลิกมาตั้งแต่โควิดมาก็เลิกเลยนะคะข่าวเนี่ยไม่จำเป็นจริงๆนะคะก็คือแทบจะไม่ดูเลยโดยเฉพาะข่าวลบๆลายๆเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่เราจะต้องจัดการตัวเองให้อยู่ในพลังบวกดังนั้นตรงไหนที่มันเป็นข่าวที่ไม่เชิงสร้างสรรค์ตัดไปนะคะอันที่5นั่นก็คือเรื่องเคารพตนเองที่สำคัญมากนะคะคุณไม่เคารพตนเองคุณไม่ให้เกียรติตนเองนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณจะไปเจอใครคุณจะเคารพใครเป็นและก็ให้เกียรติคนอื่นเป็นนะคะนอกจากคุณจะนะคะมีความรู้สึก นะในความรู้สึกของคุณที่แบบว่า ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับตัวเองแล้วเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากเลยนะคะดังนั้นจงทบทวนว่าคุณจะเคารพตัวเองอย่างไรคุณจะรักตัวเองแบบไหนและคุณจะเชื่อศรัทธาตัวเองได้อย่างไรอันนี้คือสำคัญนะคะข้อที่6คือเลิกเปรียบเทียบนะเลิกเปรียบเทียบตนเองหรือไปแข่งขันกับคนอื่นนะคะเพราะเรามีชีวิตเนี่ยเราไม่ได้อยู่เกิดมาเพื่อที่จะเข้าสนามแข่งขันกับใครหรือต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะเพราะ เราอยากจะให้นะคะมันเธอที่อยากให้เห็นภาพของต้นไม้น่ะนะคะคุณจะไปต้นไม้นะคะของในสวนของคุณก็ได้หรือถ้าเกิดว่าจะ ง่ายๆนะคะคุณเข้าไปในส่วนของชายหาดเนี่ยคุณจะเห็นต้นมะพร้าวเนี่ยนะคะเรียงตามชายหาดเนี่ยแล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมะพร้าว ต้นมะพร้าวเนี่ยนะจะอยู่ตามชายหาดทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกถ้าคุณมองเห็นต้นมะพร้าวเนี่ยคุณจะสังเกตว่ามะพร้าวแต่ละต้นเนี่ยนะคะมันก็เติบโตของมันเองนะคะหมายความว่ามันจะเติบโตในแต่ละต้นนะคะแล้วก็ออกมาสมบูรณ์ของเขาในการที่จะมีลำต้นสูงขึ้นไปมีนะคะตัวก้านมีใบแล้วก็มี ลูกมะพร้าวของเขาอิสระของเขาแต่ละต้นเลยนะคะเขาไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเอ้ยข้างๆมันสูงกว่าฉันแล้วมันฉันจะต้อง มีความสูงแข่งกับต้นมะพร้าวต้นข้างๆมันไม่มีนะคะคือแต่ละต้นเนี่ยมันก็จะต้องแบบมีความสมบูรณ์ในความเป็นมะพร้าวของแต่ละต้นด้วยนะต้นมะพร้าวเองดังนั้นตัวมนุษย์เราทุกๆคนก็เหมือนกันนะคะเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือดูแลตัวเราเองให้สมบูรณ์แบบในตัวของเราเองตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า เขาเรียกว่าอวัยวะ32ประการของเราเนี่ยนะคะเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ว่าจะต้องดูแลรักษานะคะเบื้องต้นได้อย่างไรก่อนที่จะไปเจอหมอรักษานะคะแล้วมันเทยซี่ก็มีประสบการณ์ในเรื่องราวของมีคนก็เรียกว่ามีพี่ที่รักกันทุกวันนี้นะคะก็ด้วยความเป็นวัยรุ่นไม่รู้จักควบคุมอารมณ์นะคะอันนี้ก็คือเป็นการสนทนากัน และ ปัจจุบันนี้นะคะก็คือเยียวยาการเป็นมะเร็งมีคีโมเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ด้วยความที่รักชีวิตหลังจากที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยรักชีวิตมากขึ้นจึงดูแลชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความสุขและบอกขอบคุณนะคะร่างกายตนเองและอยู่ในพลังงานที่ดีๆนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะควบคุมมะเร็งของตัวเองได้แล้วก็นะคะมีชีวิตที่ดีมากๆนะคะอย่าให้รอถึงเวลานั้นนะคะเราควรจะที่จะต้องดูแลตัวเองก่อนที่โรคภัยจะมาหาคุณ เพราะนี่คือสิ่งที่ เราทำได้เฉพาะตัวเราเองเท่านั้นนะคะไม่ต้องไปเปรียบเทียบและแข่งขันกับใคร แล้วอันที่9เนี่ยสำคัญมากคือโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้นสิ่งที่ควบคุมได้คือตัวคุณควบคุมตัวคุณเองได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องราวของการเป็นนายเหนืออารมณ์เราต้องรู้ละอารมณ์เนี้ยนะคะเป็นอารมณ์ร้ายที่เราควรจะต้องเปลี่ยนนะแล้วเราต้องมาวิเคราะห์ว่าอารมณ์ร้ายมันเกิดมาจากอะไรนะคะเกิดจากอะไรแล้วเรามีหน้าที่สำคัญที่จะต้องนะคะอยู่ใน ลักษณะของการที่เป็นนายคุมอารมณ์และความคิดตัวเองได้อันนี้คือสำคัญมากนะคะเมื่อวานที่พูดไปส่วนอันที่10เนี่ยนะคะเมื่อเกิดอะไรที่ผิดพลาดในชีวิตเรามีหน้าที่อย่างเดียวอภัยให้ตัวเองนะคะเพราะความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันคือประสบการณ์นะคะถ้าเกิดว่านะคะประสบการณ์ในเรื่องราวของการที่นะคะเราไปเรียนรู้โดยที่เราไม่ได้มีข้อมูลเก่าหรือ เรามีในเรื่องราวของการที่ยังไม่เชี่ยวชาญในการที่จะรับมือกับเหตุการณ์สถานการณ์จนมันเกิดความผิดพลาดเนี่ยเรามีหน้าที่อย่างเดียวอภัยให้ตัวเองจนไร้ขีดจำกัดนะคะบอกเลยว่าแต่ละคนน่ะนะคะบางวันเนี่ยเกิดความผิดพลาดเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะความรักอย่างไร้เงื่อนไขที่จะเอามานะคะเพื่อที่จะ ให้อภัยต่อตัวคุณเองเนี่ยมันจึงสำคัญมากๆมากๆนะถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคุณก็ปล่อยในสภาวะจิตใจเกิดบาดแผลเกิดการสะสมเกิดการหมักหมมกับสิ่งที่เป็นโสมมนะคะนอกจากโสมมแล้วจะเป็นเรื่องราวของการที่มันบาดเจ็บนะคะภาวะจิตบาดเจ็บมันยังแบบรุนแรงกว่าภาวะกายบาดเจ็บนะคะเพราะภาวะร่างกายบาดเจ็บ เป็นบาดแผลเนี่ยมันเยียวยานะร่างกายมันจะเยียวยาแล้วมันจะ healing จนกระทั่ง บางเคยเป็นแผลเนี่ยนะคะมันจะเยียวยาจนกระทั่งลืมไปเลยว่ามันเคยเป็นแผลเพราะว่ามันสมานจนกระทั่งกลายเป็นหนึ่งเดียวกันจนแยกไม่ออกแต่สภาวะจิตนะคะเมื่อเกิดความบาดเจ็บแล้วเนี่ยถ้าไม่ healing รักษาเนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็นเรื่องเรานะคะความกลัดหนองแล้วมันจะเป็นเหมือนลักษณะของชีวิตไม่เกิดความสมดุลนะคะเป็นเหมือนล้อรถยนต์อ่ะเมื่อมันมีในเรื่องราวเหมือน ตะปูไปตำเนี่ยนะคะบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ดึงตะปูออกไม่ปะยางนะคะนั่นก็รอวันรั่วนะแล้วคุณก็จะขับรถไม่ได้เหมือนกันลักษณะของสภาวะของความรู้สึกนะคะที่มองไม่เห็นนะคะว่าความรู้สึกจะต้องเยียวยายังไงแต่มันมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตและมันคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เราไปต่อหรือพอแค่นี้กับการเจริญก้าวหน้าในชีวิตอันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาพูดกันนะส่วนนะคะในเรื่องเราข้อ 11นะคะสำหรับการบริหารธุรกิจชีวิตตัวคุณเองให้นะคะปีนี้เป็นปีที่ดีเนี่ยนะคะที่เมื่อวานพูดไว้เนี่ยก็คือจงเป็นความสุขทันทีนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่หนังสือนะคะเขียนนักเขียนระดับโลกนะคะที่โด่งดังมากนะคะก็คือว่า be happy เนี่ยจงเป็นความสุขนะคะตอนแรกๆมันโทชิก็ตีโจทย์ไม่ออกเอ้าตอนนี้นะคะมีแต่เรื่องปัญหาเยอะแยะมากมายอยู่ด้านหน้าแล้วฉันจะ be happy ได้ไงนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของเทคนิคนะคะเทคนิคของการที่เราจะใช้ปัญญาเข้ามานะคะควบคุมสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากอดีตนะคะสิ่งใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่อดีตนะคะทั้งหมดเนี่ยเราสร้างพลังงานไว้ เมื่อมันออกผลนะคะคุณก็ต้องรับนะดังนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่านะคะสิ่งทั้งหมดทั้งมวลเราเป็นผู้สร้างเองอันนี้คือเราต้องยอมรับความเป็นจริงของชีวิตไม่เกี่ยวกับใครคนใดทั้งสิ้นนะคะมันเกี่ยวกับเราเนี่ยนะสร้างในเรื่องราวของนะคะอดีตไว้และกลายเป็นผลลัพธ์ในปัจจุบันดังนั้นหน้าตักในปัจจุบันอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นจงนะคะใช้ศาสตร์และศิลป์ในการรับนะคะรับแล้วก็พี่เขาเรียกว่าศาสตร์และศิลป์ในการรับนะคะและยอมรับมันว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะคะแต่คุณจะใช้อารมณ์ลงไปเล่นในระดับไหนมันเป็นเรื่องราวของนะคะการที่คุณตัดสินอีกทีหนึ่งนะคะตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะไม่เกี่ยวกับการ ไปแปะป้ายว่ามันดีมันเลวมันชั่วนะเขาเรียกว่าการตัดสินที่จะทำให้คุณ ใช้อารมณ์ไปในทางพลังลบและนะคะคุณจะเกิดในเรื่องราวของเจอผลลัพธ์ในอนาคตอีกอันนี้คือสำคัญมากนะคะเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดคุยกันเนาะส่วนข้อที่12นะคะที่มันโทจี้ให้เมื่อวานนะคะก็เป็นเรื่องราวของการรักษาสัจจะวาจาและสัญญากับตัวเองนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าฉันอยากจะมีชีวิตที่ดีนะคะรู้หมดทุกเรื่องนะรู้ขั้นตอนหมดรู้ศีลห้ารู้ทุกอย่างรู้นะคะพรหมวิหารสี่รู้ทุกอย่างที่ท่องมาเพื่อจะให้ชีวิตมีความสุขเรียนเยอะมากมายไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามนะแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยคือจบกันนะคะคือจบกันก็ใช้ชีวิตแบบเดิมนะทีนี้เมื่อลงมือทำและทำไม่ต่อเนื่องนะคะทำไม่ต่อเนื่องก็เช่นเดียวกันมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะเพราะคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวชีวิตก็ดีนะคะหรือเรื่องราวของธุรกิจการงานก็ดีนะคะ ทั้งโลกใบนี้มีอย่างเดียวก็คือทำต่อเนื่อง ทำเรื่องเดิมๆทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆจนเชี่ยวชาญและต่อเนื่องนะคะเท่านั้นเองมันจึงจะเกิดผลลัพธ์นะคะทางด้านจิตวิญญาณทางด้าน เรื่องราวของความร่ำรวยมาจากความต่อเนื่องนะคะที่ทำอยู่สม่ำเสมอทำเรื่องซ้ำๆเดิมๆและพัฒนาจนกระทั่งมันจะมีเรื่องราวของแนวการของการที่จะยกระดับด้วยตัวมันเองนะคะดังนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ของคนที่ร่ำรวยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆแล้วก็ขยายผลนะคะขยายเหมือนกับว่าเหมือนเซเว่นน่ะนะคะแรกๆก็เริ่มทำจากตรงนี้หลังจากนั้นก็ขายแฟรนไชส์เริ่มนะคะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพอจำนวนปีมากมากมากเข้าเขาก็เลยเป็นเศรษฐีนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่อยากมาฝากให้กับพวกเรานะคะในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะเมื่อวานก็คือให้หลายหลายหัวข้อนะคะหลายหลักการแต่วันนี้เอามาทีเดียวนะคะไม่ว่าคุณจะมีหลักการสักกี่อย่างถ้าไม่ทำก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะด้วยความรักและปรารถนาดีนะคะเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยยังไงก็ให้พลังงานนะคะให้พลังงานและให้ข้อคิดนะคะไม่ว่าจะเป็น ข้อคิดมากน้อยขนาดไหนนะคะในมุมมองของคนที่ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้52 ปีก็ถือว่าไม่น้อยนะคะไม่น้อยมันเทอจี้ก็ถือว่ามาตรงจุดที่โชคดีมากที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือของเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้เราได้มีโอกาสในการที่จะนำประสบการณ์ชีวิตเอามาบอกต่อกันนะคะซึ่งหาได้ยากในยุคเมื่อ 40-50 ปีเนี่ยไม่มีเลยนะคะหรือ 30-40 ปีก็ยังเป็นยุคอะไรที่แบบว่าจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งนะคะก็ต้องไปให้สำนักพิมพ์ให้สำนักพิมพ์เสร็จเรียบร้อยสำนักพิมพ์ยังเอาไปกอง นะถ้าเกิดว่าไม่มีเส้นมีสายไม่ได้เป็นนักเขียนนะคะอันนี้ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าในยุคนี้สมัยนี้มีโอกาสมากมายที่จะทำให้พวกเราเนี่ยแสดงออกถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงนะคะเพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์ของเราทุกคนนั่นคือว่าจงใช้ความเป็นจริงของตัวเองเพื่อประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นนะคะการเรียนรู้บนโลกใบนี้มีหน้าที่ในการเรียนรู้จากประสบการณ์เรียนรู้เสร็จเรียบร้อยส่งมอบให้ลูกหลานเยาวชนสืบต่อไปนะคะถ้าวันนี้คุณไม่ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตในระดับปัญญานะ เพื่อจะเป็นตัวนำร่องให้กับคนในครอบครัวคุณ คุณอย่าลืมนะคะเรามีทายาทนะเรามีทายาทเรามาตรงจุดนี้เรารับมรดกปัญญามาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์และก็บรรพบุรุษของเราแต่นะคะมีคำว่าแต่ว่าบรรพบุรุษของเราไม่ได้อยู่ในยุคสมัยที่มีเทคโนโลยีแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงจะต้องเรียนรู้ในเรื่องปัญญายุคใหม่เพื่อที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในตัวเราก่อนนำร่องคนในครอบครัวนะไม่งั้นลูกหลานเรานะคะไม่เรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณมันก็ยิ่งห่างห่างไปห่างไปห่างไปแต่จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเมนทอลจีดีใจมากๆเพราะอะไรปะ เปิดไป YouTube ก็ดีเปิดไป TikTok ก็ดีเปิดไปทุกช่องทางผู้คนตื่นรู้มากๆโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นะคะ20 30 40พูดเรื่องธรรมะจ๋อแบบชัดเจนมากมายจนแบบอึ้งเลยอะนะคะเมนทอลจีก็ไปเรียนรู้กับเด็กรุ่นใหม่นะคะเราอายุ50กว่าต้องไปเรียนรู้กับเด็ก20กว่า30กว่าเขาสอนสมาธิอะ เขานั่งสมาธิเขาใช้คลื่นอัลฟานำการสมาธิและเขาสร้างผลลัพธ์ในชีวิตเปลี่ยนแปลงนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่เราต้องลดทิฐินะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของการตื่นรู้ไม่เกี่ยวกับอายุแล้วนะคะดังนั้น ในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยจึงบอกได้อย่างเดียวว่ามาด้วยความรักมาที่ต้องการที่จะให้พวกเรานะคะมีในเรื่องราวของพละกำลังในเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่นะคะความสุขที่แท้จริงและไอ้ความสุขตรงนั้นแหละคุณจะไปทำเงินเท่าไหร่ก็ได้ในอาชีพที่คุณทำอยู่นะคะไม่ได้มา ทำเพจตรงนี้เพื่อขายคอร์สไม่ได้ทำเพจตรงนี้เพื่อชวนทำธุรกิจนะคะแต่ทำเพจตรงนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยนำศักยภาพข้อมูลของตัวเองที่มีอยู่ไปอยู่ในอาชีพปัจจุบันที่คุณมีเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณ รู้ตัวเองนะคะว่าตัวเองเป็นคนที่สร้างความสุขด้วยตัวเองได้คุณจะไปอยู่ตรงไหนก็มีความสุขได้และความสุขตรงนั้นแหละมันจะสร้างเงินให้คุณอย่างมหาศาลอย่างที่ไม่หมดไม่เสี่ยงนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ